ล่าสุดนะคะ สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK ค่ะ ได้ทัวร์คอนเสิร์ต DEADLINE ที่สนามโรเจอร์สเตเดียมในโตรอนโตประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งเมืองนี้ค่ะก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแคนาดานะคะเรียกได้ว่าสมาชิกเสิร์ฟสุดมันสุดเหวี่ยงนะคะลุกคือฝรั่งกรี๊ดเสียงหลงกันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่ากับชุดมาดามลิซ่าโอ้โห เป็นอย่างมากเลยค่ะทำถูกใจฝรั่งโตรอนโตเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าแฟนๆได้มีการแชร์กันนะคะ บอกว่าชุดสีส้มนี้ค่ะ ทางแบรนด์หลุยส์วิกตองค่ะ เป็นการ custom ให้กับน้องลิซ่าโดยเฉพาะลูกรักของแบรนด์หรูหราเครื่องหนังนะคะ จัดแต่งให้กับน้องลิซ่าก็เป็นแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะ แน่นอนว่าเสิร์ฟให้กับน้องลิซ่าน่าจะทุก stage เป็นแน่ค่ะโรนัลโตนะคะคือโชว์ที่ปลุกพลัง fierce ระดับโลกเป็นอย่างมากระดับตัวแม่ตัวมัมค่ะ ซึ่งสื่อหลายๆสื่อและแฟนๆต่างก็ชี้ตรงกันเลยนะคะ บอกว่าลิซ่าก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นแค่นักร้องหรือไอดอลแต่ลิซ่าคือแฟชั่นไอคอนคือนักแสดงบนเวที แล้วก็คือนักสื่อสารผ่านการเคลื่อนไหวของลิซ่าซึ่งเธอนั้นก็ใส่จิตวิญญาณในทุกโชว์ทุกชุด ทุกจังหวะนะคะ จนคนดูนั้นสัมผัสได้ แน่นอนว่า DEADLINE ก็ยังไม่จบ ทุกเมืองนี้ก็คือสื่อต่างก็จับตามองขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะลิซ่านั้นก็คือตั้งมาตรฐานไฟลุกเอาไว้สูงเป็นอย่างมากเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่ศาสตร์พลังสุด fierce เป็นอย่างมากค่ะลิซ่าปล่อย stage มหา Thunder นะคะฟาดต่อกับเพลง Fuck Up the World สองเพลงนี้เต็มไปด้วยความร้อนแรงค่ะเรียกได้ว่าท่าเต้นนี่คือเฉียบ attitude มั่นใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แน่นอนว่าแฟนๆ นี่คือออกมาชื่นชมอวยชมของน้องลิซ่า แล้วชุดนะคะในแต่ละ stage ก็มีที่มาและที่ไปกับความมั่นใจเกินร้อยนะคะ บอกว่าเป็นการแสดงที่ไร้ที่ติไม่มีแผลเลยจริงๆ ทั้งชุดทั้งหุ่นเซ็กซี่ขึ้นมากๆ กับความมั่นใจลิซ่าก็เกินร้อย บอกว่าชุดนี้ทำถูกใจฝรั่งเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวดราม่า body ก็สุดจะมาเวล แล้วชุดก็จัดแต่งมาแบบพิเศษ มี ref มาทุกชุดอวยต่อว่าชุดนี้หลุยส์วิกตอง custom ให้ลิซ่าอีกแล้วค่ะ โคตรจะเลิศ ชุด solo stage ขอไม่ซ้ำกับใคร custom เท่านั้นค่ะ คือเรามันก็ไม่ธรรมดาในในวงการแฟชั่น ใครๆก็อยากทำชุดให้กับน้องลิซ่า ชุดลิซ่าวันนี้คือเยี่ยวมากๆค่ะ โคตรจะเลิศส้มไหนเป็นส้มที่แตกแตนมากลิซ่าเปลี่ยนชุดโซโล่เดี่ยวทุกรอบเลยค่ะ สะใจเป็นที่สุด แผลใหญ่เดียวของลิซ่าก็คือน่าจะเป็นชุดการแสดงของกลุ่มนะ DEADLINE ช่วงที่ สี่ คือ วาย จี ไม่เปลี่ยนชุดเลย คืองบประมาณไปไหนหมด แต่ชุดโซโล่ลิซ่าคือเปลี่ยนได้สะใจมาก หลังๆนี่คือจำได้ว่าจัวของที่ไหนนะจากชุดของลิซ่านี่แหละ คือ วาย จี ให้ลิซ่าใส่ซ้ำกันตลอดไม่รู้ว่าทัวร์ไหน แบบแรกชุดลิซ่าคือสุดยอดเซ็กซี่มากๆ แบบถัดมาโอ้โห เอามงไปเลยค่ะ จะได้จบๆ ดีใจลิซ่าที่ได้เลือกชุดเอง ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน วาย จี ให้ลิซ่าใส่กางเกงสีดำขาสั้นตัวเดิม ลิซ่าใส่ชุดของสไตลิสต์ตนเองเลิศมากๆค่ะ ชุดลิซ่าคือดีทุกรอบเลยนะ ดูแล้วสนุกตื่นตาตื่นใจ ลิซ่าใส่ชุดชาไทยมาแรงมากๆ โคตรจะเลิศโคตรจะปัง คือชุดลิซ่าโซโล่คือสุดยอดมากทำถึงทำตั้งแต่ออกทัวร์ Deadline การมีสไตลิสต์ส่วนตัวแบ่งแยกมันดีแบบนี้นี่เอง และมีลิฟต์ทุกชุดโคตรจะสะใจ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ทำฝรั่งแคนาดาลูกคืนดังไม่ติดกันเลยทีเดียว เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ